ผมก็สวัสดี นะนะนักตกปลาทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามารับของเล่นใหม่กันนะครับ กำลังจะถึงแล้ว ก็วันนี้ไปเอาเรือนะครับ ก็ซื้อเรือใหม่นะครับ เมียบ่นอยู่สองสามคำนี่แหละ ก็ซื้อเรือใหม่นะครับ ก็ราคา เก้าพัน บาทนะครับ เป็นเรือที่ พี่รู้จักกันนะครับณธรแกเป็นคนทำนะครับ ก็ตกปลาด้วยกันนี่แหละ นะแกทำก็เลยอุดหนุนแกหน่อยครับ ก็เดี๋ยวกำลังขับรถไปรับนะครับ ก็จะเอาใส่ท้ายกระบะกลับบ้าน ส่วนใครที่อยู่ในเขตจังหวัดบึงกาฬแล้วอยากได้เรือไฟเบอร์แบบ ใกล้บ้านหาซื้อง่ายๆก็ลองติดต่อดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook หรือเบอร์โทรไว้ในคลิปนะครับ เขตจังหวัดบึงกาฬหรือว่าหนองคาย นครพนมอุดรที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถ ติดต่อได้นะครับ เพื่อมีน้าๆที่อยู่แถวๆนี้อยากได้นะครับ เอาไว้เรือไป ไป ใช้ประโยชน์ในการประมงนะครับ ได้หลายอย่างตกปลาบ้างลงข่ายบ้างทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ ก็เดี๋ยวก็ ถึงละ ก็เดี๋ยวติดตามดูนะครับ เรือจะเป็นยังไง ก็ลำไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับ เรือ เรือลำไม่ใหญ่มาก แต่ก็นั่งสองคนได้สบายนะครับ ใส่เครื่องได้ ใส่อะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูลำใหญ่ ลำใหญ่มัน ไม่รู้แกเอาขึ้นมาจากน้ำหรือเปล่านะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน
ที่ตามจาก YouTube นะ
เออ
คนโทรมาหาหลายอยู่เนี่ย
อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรือที่จะมาเอานะครับ มารับไป ก็กำลังวัดพรมปูนะครับผม ก็ประมาณนี้ เรือจักฟุตไอท่อน
สิบฟุตครับ
เรือสิบฟุตนะครับ กว้างเท่าไหร่
กว้างร้อยบรวมแคม เฉพาะตัวเรือ
กว้างร้อยไม่รวมแคมข้างนะครับ
ห้องแปดสิบเจ็ด
กว้างหนึ่งร้อยไม่รวมแคมข้างตัวนี้นะครับ ถึงถึงตรงนี้ สูงเท่าไหร่ก่อนนี่
สูงน่าจะสี่สิบ
สูงประมาณสี่สิบนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะเบอร์โทรกับ Facebook ไว้ให้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นี่นะครับ นี่เป็นช่างที่ทำ อ่าสำหรับใครที่อยากได้เรือที่เป็นเรือยาวนะครับ เรือยาวก็มีนะครับ อันนี้เป็นตัวแบบนะครับผม เรือยาวจะเป็นตัวนี้
ฝากติดต่อคุณได้เลยเด้อ
ครับผม แล้วก็มี มีตัวสิบสองฟุตจะเป็นตัวนี้นะครับ สิบสองฟุต ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ปูสวยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสิบสองฟุตนะครับ นั่ง ได้หลายคนนะครับ ปูแบบ สุดยอดนะครับลำนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ลำนั้นกำลังปูนะครับกำลังปู ปูพรมอยู่ ก็เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวเราก็ไปเทสกันนะครับ เอาไปตกปลากันครับผม เป็นเรือ อ่าไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์เรซินปูใยแก้วนะครับ ใยแก้วแล้วก็ใยตาสารนะครับผมตัวนี้สี่ชั้นนะครับปูสี่ชั้น ก็จะประมาณนี้แหละตรงนี้เอาไว้ใส่เครื่องนะครับเครื่องเป็นเครื่องเรือหางยาวนะครับ ใส่เครื่องหางยาวข้างหน้าก็จับมอเตอร์ไกด์ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เสียบร่มได้แล้วก็เสียบเก้าอี้นั่งได้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้กำลังปูพรมนะครับ พรมมันเหลือเศษๆผมก็เลยให้แกปูให้นะครับ ช่างทอนนะครับช่างทำเรือ เดี๋ยว ว่างๆเราก็ไปเทสกันนะครับ ส่วนปูพรมก็ไม่ได้ปูเต็มนะครับตรงด้านข้างไม่ได้ปูนะครับ ด้านข้างไม่ได้ปู ก็ปูเฉพาะตรงที่เราจะยืนนะครับไม่ให้มันลื่น เพราะว่าเวลาใส่รองเท้ายืนมันจะลื่นนะครับ
เอาสิแต่งของมึงนี่
เออไม่ยากหรอกก็สร้างมันนั่น
ค่อยไปค่อยค่อยไปไล่ออกมานะมึงนี้นะบ่อยาก
เดี๋ยวเขาจะ
ยังยังบ่อยากตัดมัน
กรรไกรไปเล่มออกก็ได้ดอก
หรือว่าเจ้าสิตัดนี่ออกก็ได้นี่
เพื่อมันเหลือมันขาดก็บ่เป็นหยัง
เออบ่ คันคันเจ้าบ่ตัดนี่เจ้าก็ตัดพี่เอา อันนี้มันขยับเข้ามา
เอาจังไปตัดต่อเอาก็ได้ดอก อันนี้เดี๋ยวยังไปติดอีกเทื่อนึง
ทางนี้เด้อได้ใส่บ่นี่
หืม
ได้ใส่บ่นี่
อิหยัง
ได้ใส่บ่นี่แผ่น
ใส่แล้วเนาะ
<laughs> บ่ใส่สิถอดเอา
บ่ได้ เฮ็ดไว้บ่แห้งเลยมันถอดออกกันจังได๋เดี๋ยวนี้
จะได้เฮ็ดใหม่เนาะแท่นตัวนั้นเนาะ
มันต้องได้ใช้อยู่แล้วผู้ใดจะไปพายตลอดปานนั้นเดี๋ยวนี้
มีโอ้สิเอาเครื่องพร้อม
อืม
ออกเครื่องพอดีแล้วเนาะ
อืมต้องได้อยู่แล้วคันบ่ออกก็ต้องได้ยืมกันล่ะ
<laughs> เออแม่น
<laughs> จังใดเพิ่นบ้าเครื่องใหม่เครื่องเก่ามันบ่ใช้อยู่แล้ว
บ่ มันมีหลายยืมเลยมันมีหลาย